ผู้เป็นอริยสงฆ์ที่พึ่งของคณะศิษยานุศิษย์และกับท่านพระครูวิจิตรสรคุณ บรรดาคณะเจ้าภาพศิษยาสานุศิษย์ทุกท่านครับ กฐินประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งมีคณะเจ้าภาพประกอบไปด้วยคณะของคุณแม่เบญจวรรณจันทนฤกษ์ตันศรีสกุล พร้อมกับลูกๆหลานๆมีคุณรัศสุดาตันศรีสกุลคุณทัชนิกาตันศรีสกุลท่านพันตำรวจเอกชินภัทรตันศรีสกุล คุณทิตินันทนาตันศรีสกุลท่านพันตำรวจโทวราธรตันศรีสกุล คุณธีรยศคุณทัชชุลี ฐานิตารมและครอบครัวพร้อม คณะตันศรีสกุลนะครับคณะต่อมาคณะที่สองครอบครัวของคุณพ่อรองศาสตราจารย์ดร.รังสรรค์เรืองภักดีคุณแม่รองศาสตราจารย์ดร.บุญรอดเรืองภักดีท่านดร.ปรินทร์ เรืองภักดีครอบครัวเรืองภักดี คณะลูกหลานของคุณพ่อบูดหรือว่าคุณพ่อบูเขมทโรโรนนท์นะครับซึ่งคุณพ่อได้ กลับไปสู่ทิพยวิมานแล้ว ก็ให้ลูกหลานได้มาร่วมบุญกันวันนี้ครอบครัวของอาจารย์ คุณวรพจน์มงคลรัตนาพรคุณสุจัญญามงคลรัตนาพรคุณวีรพงษ์มงคลรัตนาพร คุณสดเจริญพรคุณบางยนเจ้าคุณบางออนเจริญพร คุณเงินบุญสร้างคุณละไม้บุญสร้าง ครอบครัวของนายศักดิ์สินตุลาการผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครอบครัวบุญนาคคุณพงษ์บุญนาคประธานชมรมอุตสาหกรรมสุวินทวงศ์รองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรม คุณแม่บุญช่วยบัวประเสริฐคุณแม่นุกูลสุขสม ทรัพย์ทวีและครอบครัวท่านอาจารย์ละม่อมอาจารย์ วรรณสารวรกิจคุณละเอียดสุขสันต์คุณบุญมาคงวิมลนะครับคุณสมบูรณ์คุณละเอียดเกษมมงคล คุณนิการดายศปัญญา คณะต่อมาครับคุณพ่อทานคุณแม่สาครทับจีน คุณพวงเยี่ยวแซ่แต้นะครับคุณสนมพิลาคุณไพรินสิทธิชัยเด็กชายธนกิจที่นี่นะครับและครอบครัว คณะต่อมาครับกลุ่มชวนทำบุญนะครับคณะนี้เป็นศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ต่อมาครับคณะของคุณประยุทธร คุณปณิสราทองเย็นคุณนเรศนะครับคุณนิพาดาใจพุคุณสุรกนกเอี่ยมสะอาด คณะต่อมาเป็นคณะของคุณ ฮีรันปางเล็กจากโรง หล่อทองแท่งนะครับ มีคณะของท่านพระอาจารย์ธรรมวิทยานวโรและครอบครัวและคณะญาติโยมจากคลองเตย คุณพิมพิสุทธิ์ ดวงจันทร์ นะครับ บริษัทใหญ่ที่ประเทศไทยจำกัดนะครับมีคุณวีระคุณสิริจันทร์วีฉลาดและคณะของท่านอาจารย์พัชรกุศลพร้อมกัลยาณมิตรและทุกท่าน ครับวันนี้ ครับก่อนที่คณะกฐิน ก่อนคณะกฐินที่ทุกท่านจะได้ร่วมแห่วันนี้นะครับ คณะกฐินที่จะแห่วันนี้นะครับผ้าไตรที่อยู่เบื้องหน้ายังเหลืออยู่ประมาณ ไม่เกิน100ไตรครับ ขอคณะเจ้าภาพไตรละ300 บาทท่านใดที่ยังไม่มีผ้าไตร ให้เวลาอีกประมาณสักไม่เกิน20 นาทีนะครับเพราะว่าคณะกองยาวกำลัง จุดธูปไหว้กำนนและจะทำพิธีแห่องค์กฐินรอบอุโบสถเอาเรียนเชิญครับท่านใดที่จะร่วมบุญวันนี้ปัจจัยใส่ตู้เลยนะครับวันนี้ช่วยกันทำบุญ